ดูเอกสารเลยโคตรขนมันขนอาวุธมาเต็มเลยเหรอ เร็วมากเลยอ่ะ
ถ้าผมไม่ไวไม่เอะใจไวนะมันจะตายกันหมดแล้ว
ดูเอกสารนี่คนไทยหรือเปล่า
ดอนเมืองดอนเมือง
ฮะเอาวางปืน เดี๋ยวดูซิว่าคนไทยหรือเปล่า
ดอนเมือง
ดอนเมืองไอ้สัตว์วัดไฟเขียวเนี่ย
ดอนเมืองเหรอ
นายสุรเชษฐ์บัวเที่ยง
เอาถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ลูกน้อยเก่งเหรอ
ขอ หันกล้องมาลูกน้องไอ้เก่งใช่ไหม ไอ้เลวเอ้ย
ไม่ใช่ผมไม่เข้าใจว่ามันมาจากทางไหนวะ
เดี๋ยวนะ
มันมาจากทางไหนไม่รู้ ไม่รู้
ข้างหน้า
ลุก
เดี๋ยวเก็บบัตรมาก่อนเก็บบัตรมาก่อนเอาบัตรมา
ว่านัก
ฟัง
เดี๋ยวถ่าย
ผมไม่รู้แม่งขับมาแล้วมันดับไฟหลีมาจอดตรงนี้เลย
ไว้ก่อน มันขนอาวุธมาเต็มรถเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เขียวนะ
เบาเขียวเหรอคุณครับเบาครับข้างนอกมีนายอะไรครับ เบาด้วยครับมีมาวนตรงนี้นะครับ
พี่บินแค่นี้ก่อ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 น
พาไปเลยพาไปเลย
รองเท้าดูมันเลยรองเท้าในอะไรด้วยนะ
ขนอาวุธเต็มต้องค้นตัวให้ดีก่อนนะ
ตรงเนี้ยไม่ทันแล้วตรงนี้ผมจับผมแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว ดูข้างหน้าให้ผมด้วยมากันน่ะ